ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลราชกรูด อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยของชุมชน ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจวิเคราะห์ดินแบบรวดเร็ว Soil Test Kit ให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ยเบื้องต้น บริการจัดหาปุ๋ยที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง โดยมีคณะกรรมการสดปช.ซึ่งเป็นเกษตรกร บริหารจัดการกิจกรรมภายในศูนย์ร่วมกัน และมีเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลเป็นพี่เลี้ยง โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองระนอง เห็นถึงความสำคัญของการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง เพื่อลดต้นทุนการผลิต จึงได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยของชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลราชกรูด อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างของศูนย์ที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการดินและปุ๋ยได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจร จัดตั้งครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2558 ณ ที่ตั้ง บ้านเลขที่ 1/19 หมู่ที่ 7 ตำบลราชกรูด อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 127 ราย และขยายผลไปยังศูนย์เครือข่ายจำนวน 2 ศูนย์ ในพื้นที่ตำบลหงาว และตำบลหาดส้มแป้น โดยมีการกำหนดบทบาทของคณะกรรมการบริหารศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และสมาชิกกันอย่างชัดเจน เพื่อให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สำหรับการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลราชกรูด มีดังนี้ 1. การจัดกระบวนการถ่ายทอดความรู้ด้านดินและปุ๋ย 2. ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจวิเคราะห์ดินแบบรวดเร็ว Soil Test Kit 3. รวบรวมความต้องการใช้ปุ๋ยของสมาชิก และจัดหาจากแหล่งที่มีคุณภาพดี 4. ให้บริการวิชาการด้านดินและปุ๋ยอย่างถูกต้องให้กับสมาชิกและเกษตรกร มีการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และส่งเสริมให้มีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนการผลิต 5. จัดทำแปลงเรียนรู้และฐานเรียนรู้ เพื่อให้เกษตรกรมีจุดเรียนรู้การใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลราชกรูดแห่งนี้นะครับ ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับ โดยเริ่มต้นจากสมาชิกจำนวน 25 รายนะครับ ซึ่งในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองระนองเนี่ยได้ดำเนินการถ่ายทอดความรู้ร่วมกับหน่วยงานภาคี เพื่อให้ความรู้เกษตรกรในด้านการลดต้นทุนด้าน ปุ๋ยนะครับ โดยให้ความรู้เรื่องการ เก็บตัวอย่างดินไปตรวจวิเคราะห์ การทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุทางการเกษตร และปุ๋ยหมักน้ำ ชีวภาพจากปลานะครับ ซึ่ง กลุ่มนี้ได้พัฒนาด้วยความเข้มแข็งมาเป็นลำดับ โดยนำทีมโดยท่าน ดาบตำรวจสมนึกโมราสินและคณะกรรมการที่เสียสละอุทิศเวลาให้ บริหารจัดการกลุ่มนี้ ได้อย่างดียิ่ง
หลังจากมีโครงการนี้ขึ้นมาสมาชิก ได้เอาดินไปตรวจวิเคราะห์ และก็ผลการวิเคราะห์ดินเอามาผสมปุ๋ยที่ศูนย์ปัจจุบัน ได้ผสมมาแล้วประมาณ 122 ตันทำให้เกษตรกรได้ ลดต้นทุนการผลิตประมาณ 20% ในกลุ่มของเราได้รวมตัวผลิตปุ๋ยหมักโดยการใช้ ทลายปาล์มและใบปาล์ม ผลิตปุ๋ยหมักประมาณปีละ 100 ตัน และทำให้เกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยซึ่งผสมใช้เองในศูนย์นะครับได้รับผลประโยชน์จากนี้ดีมากครับ
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนราชกรูดของเราเนี่ยนะคะ ก็มีสมาชิก ที่มาร่วมลงทุนกับเราในการที่ว่าจะมาซื้อปุ๋ยของเรา ก็มีอยู่จำนวนทั้งหมด 127 ราย จะเป็นจำนวนหุ้น 7,862 หุ้น หุ้นละ 50 บาท ถ้าหากว่าคิดเป็นจำนวนเงินตอนนี้ก็คือ 393,100 บาท
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของตำบลราชกรูด แห่งนี้ เป็นศูนย์ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากที่ดำเนินการในเรื่องของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนแล้ว ศูนย์แห่งนี้ยังบูรณาการร่วมกับ แปลงใหญ่ ปั๊มน้ำมันหมู่7ราชกรูด ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลราชกรูด และก็ยังเป็นที่ตั้งของ ศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือว่าสพก ในการดำเนินงานกิจกรรมเด่นๆหลักๆมีการตรวจวิเคราะห์ นะครับ แล้วก็มีการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำหมัก แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการลดต้นทุนในการผลิต โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆนะครับ ซึ่งศูนย์แห่งนี้ได้บูรณาการความร่วมมือกับสถานีพัฒนาที่ดิน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง และกรมส่งเสริมการเกษตร
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลราชกรูด อำเภอเมือง จังหวัดระนอง มีความสำเร็จที่สามารถนำไปใช้เป็นต้นแบบและขยายผลสู่ชุมชนอื่นได้ คือการที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนแห่งนี้ มีการร่วมมือจากสมาชิก คนในชุมชน พร้อมทั้งหน่วยงานอื่น ๆ ที่มีการบูรณาการร่วมกัน จึงทำให้ที่นี่เป็นกลไกหลักในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ตลอดจนการบริการผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ควบคู่กับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง เกษตรกรรู้จักดิน รู้จักปุ๋ย ตรงตามความต้องการของพืช มีการเพิ่มผลผลิต การลดต้นทุน ส่งผลให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงด้านอาชีพต่อไป